ติดตามรับฟังรายการต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายทาง YouTube prd เจ็ด Podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast
มาร่วมกันปรับวิถีชีวิต ฟื้นฟูกิจกรรมทางกาย เตรียมพร้อมรับมือกับโรคอุบัติใหม่ เพื่อคนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดี ร่วมกันค้นหาคำตอบได้ในรายการ เอาดีเข้าตัว เพราะเรามุ่งหวังให้คนไทยทุกคนมีสุขภาวะที่ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเอาดีเข้าตัว รายการที่เราจะนำแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ตัวของเราค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ มีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยในรายการ นั่นก็คือคุณชุติยาบุญพงษ์ไพศาลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช่นเคยนะคะ ก็น้องอ้อมนะคะ มาร่วมรายการขออนุญาตเรียกน้องอ้อมนะคะ
ค่ะพี่ ค่ะ
มาทีไรก็จะมีความห่วงใย
<chuckles>
หรือโรคภัยนะคะที่เกิดขึ้นนะคะนำมาบอกกล่าวเล่าแจ้งให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบกันสำหรับวันนี้มาอีกแล้วหนึ่งโรค
ค่ะ
พี่จอยเพิ่งเคยได้ยินนะ
ค่ะ
โรคไข้ดิน
ค่ะ ไข้ดิน
ใช่ไหมวันนี้
ถ้าฟังจากชื่อคิดว่าน่าจะมาจากอะไร
อาดินแน่นอน
ก็น่าจะมาจากดิน
นะคะแต่แต่เพิ่งเคยได้ยินนะสำหรับโรคไข้ดิน
ค่ะ
หลายคนก็คงจะเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน วันนี้เดี๋ยวเราจะมารู้จักโรคไข้ดินว่า เอ๊ะ คือโรคอะไรแล้วน่ากลัวขนาดไหน อยากให้น้องอ้อมเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่ ก็คือโรคไข้ดินเนี่ยนะคะ ที่ ที่เรียกว่าโรคไข้ดิน เพราะว่าสาเหตุการติดต่อมันมาจากดินโดยตรง ดินกับน้ำ
อือฮึ
คือโรคไข้ดินเนี่ยเป็นเชื้อโรคที่เป็นชนิดของเชื้อแบคทีเรียนะคะ
ค่ะ
ถ้าชื่อ ถ้าชื่อทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า อ่า Burkholderia pseudomallei แล้วเขาก็เรียก ถ้าชื่อทางการแพทย์จะเรียกว่า เมลิออย เมลิออย
อืม
ก็คือ อ่า แล้วก็ถ้าโรคไข้ดินก็หมายถึงว่าเหมือนประมาณชื่อเล่นเนาะ
ค่ะ
อืม เรียกให้ง่าย เพื่อที่จะให้รู้สึกว่าอันตรายมันอยู่ที่ดิน
อืม
นะคะ เป็นเชื้อแบคทีเรียที่พบได้ใน ในทั้งดินและน้ำนะคะ ใกล้เคียงกับ ถ้า ถ้าแหล่งโรคใกล้เคียงกับโรคฉี่หนู
ค่ะ โอ
ถ้าเราคุ้นเคยคือโรคฉี่หนูใช่ไหมคะ
้ ใช่ ๆ ๆ แต่จะบอกว่า
อือฮึ
พอบอกว่าโรคไข้ดินเนี่ย ทำให้นึกถึงอะไรรู้ไหม ตอน ตอนเราเป็นเด็ก พ่อแม่หรือผู้ใหญ่ชอบบอกเราว่า "อย่าไปนั่งเล่นดินนะ อย่าไปนั่งกับดิน
ค่ะ
ถอดเท้าเปล่าเนี่ย อย่าไปเหยียบ อย่าไปคลุกดิน" อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช่
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไม่สบายเอา ไอ้เราก็คิดว่า อืม จะเป็น จะ จะไม่ป่วยได้ยังไง ด้วยความตอนนั้นนะเป็นเด็ก แต่พอหลังจากโตขึ้นมาเรารู้เลยว่า
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ มีเชื้อโรค
ในดินในดินมีทุกอย่าง <chuckles> ใช่
<chuckles> ใช่ไหม นี่คือค่ะ
นะคะ ค่ะ ก็จริง ๆ แล้ว อ่า เชื้อแบคทีเรีย คือในดินไม่ได้มีเชื้อ ช ชนิดใดชนิดหนึ่งอย่างเดียว คือมันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
เพราะว่าในดินคือส่วนผสมของการย่อยสลาย และก็เชื้อโรคต่าง ๆเนาะ
อ๋อ
เป็นส่วนผสม เพียงแต่ว่า อ่า โรคไข้ดินเนี่ยเป็นโรคชนิดหนึ่งที่ส่วนใหญ่จะพบในพื้นที่ร้อนและชื้น แต่ถ้าร้อนและชื้นพอเรามองเราจะนึกถึง อ่า พื้นที่ป่า ๆชื้น
ใช่ในป่าสิอืม
ๆหน่อยเนาะแต่ แต่ แต่ดิน ดินที่มันมีเชื้อโรคประจำถิ่นอย่างของในประเทศไทยเนี่ย ร้อนและชื้นไม่ได้อยู่ในเวลาเดียวกัน
อืม
ภูมิภาคที่ร้อนคือภาคอีสาน
ค่ะ
อ่า มันจะมีความแล้งความแห้ง แต่ แต่เชื้อมัน
ก็ยังอยู่
กลับอยู่ได้นาน แล้วพอเวลาน้ำมา
อืม
หน้าน้ำมันก็ออกมากับน้ำ
อยู่ในน้ำได้อีกอืม
ใช่เป็นโรคที่ติดต่อทางดินและน้ำ โดย อ่า เข้าสู่ร่างกายได้ผ่านการสัมผัส การสัมผัสทางผิวหนังหรือบาดแผล
ค่ะ
อ่า แล้วก็การ อ่า ดื่มน้ำจากธรรมชาติที่มีเชื้อเข้าโดยตรง
โอ้โฮ
แล้วก็เรื่องของ อ่า การหายใจเอาฝุ่นละอองเข้าไป
นี่คือสาเหตุ
คุ้น ๆ ไหมใช่
ที่จะทำให้เรา
หลัก ๆ เลย
ติดเชื้อ อืมโรคไข้ดินได้
ใช่ คือโรคไข้ดินเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่ง แต่ไม่ใช่จากคนสู่คน
เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าพี่เป็น อ้อมอยู่ใกล้ไม่
ไม่ใช
ไม่ติดกัน
่ไม่ใช่
เราจะต้องไปสัมผัสดิน
ใช่ ก็คือเชื้อนั้นก็จะปนลงไปใน อยู่ในธรรมชาติ แล้วก็เข้ามาอีกทีหนึ่ง
พอฟังแบบเนี้ยแล้วทำให้นึกถึงว่า โอ๊ย ผู้ใหญ่ที่เตือนเราเนี่ย ตอนนั้นแต่เขาคงอาจ อาจจะไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรบ้าง นู่นนี่นั่นถึงบอกว่า
ใช
"อ่ย่าไปเล่นดินนะลูก เดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่มันมีเชื้อโรค"อืมนะคะ
เพราะมันคือการสัมผัสโดยตรง
แล้วน่ากลัวตรงที่แล้งก็ทนแล้ง
ค่ะ <clears throat> ใช่
แต่พอน้ำมาเนี่ย โอ้โฮ
<clears throat> มากับน้ำอีก
ก็มากับน้ำอีก แล้ว แล้วลองนึกสภาพว่าคนสมัยก่อนน่ะ หรือไม่ บางทีบางคนน่ะ คนแก่สมัยเนี้ย ยุคเนี้ย ชอบไปกินน้ำบ่อหรือน้ำอะไร เขาบอกว่ารสชาติมันอร่อย พออ้อมพูดมาอย่างงี้มา น่ากลัวเหมือนกันนะ
นึกนึกถึงใครบ้าง
อา คน
พี่จอยจะนึกถึงใครบ้างว่าที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
อา คนแก่ ต ขออนุญาตนะคะ ผู้สูงอายุ ช คนแก่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะแบบว่า แหม เรียกคนแก่มา
อืม
ผู้สูงอายุ
เขาจะไม่ค่อยกลัวเพราะเขาชิน
ถูกต้องบางทีเดินเท้าเป่ล่าเลย
ใช
หรือแบบน้ำที่อย่างที่บอกว่าน้ำบ่อเล็ก
ใช่ค่ะ
ๆ น่ะ ในภาคอีสานน้ำสร้าง แม่ชอบเออใช่
มันใสมันใส
ๆๆ
เนาะ
ใช่ไหมคะ
ในในความใสไม่ใช่ว่าสะอาด
อืมแล้วจริง
อือฮึ
ๆ ตอนเนี้ยโรคเนี้ยมีการติดต่อเกิดขึ้นแล้ว หรือว่ามีผู้ป่วยแล้วในประเทศไทยของเรา
อ่ามีผู้ป่วยในประเทศไทยอยู่ อยู่ตลอดค่ะ เพียงแต่ว่าจะมากหรือน้อยขึ้นลง ขึ้นอยู่กับปริมาณเชื้อที่มีอยู่ในธรรมชาติ แล้วก็การไปสัมผัส
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็คืออย่าง อย่างสถานการณ์ประเทศไทยช่วงนี้เนี่ยมี มีผู้ป่วยทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย คน ถ้าเทียบกับประชากร สิบ อ่า
เจ็ดสิบ กว่าล้านคนใช่ไหม?
อ่าเจ็ดสิบกว่าล้านคนก็อาจจะไม่เยอะ
อืม
แต่มันก็จะมีกลุ่มอาการที่แบบคนอาการรุนแรง แล้วก็สังเกตไหมว่าก่อนหน้านี้ประมาณสักเดือนสองเดือนเนี่ยจะมีข่าวว่าแบคทีเรียกินเนื้อ
อา ใช่ๆๆ
ใช่เพราะว่าโรคนี้มัน อ่า เชื้อแบคทีเรียมันจะมีความรุนแรงกว่าไวรัส
ค่ะ อืม
แต่มันก็สามารถที่จะรักษาให้หายได้ด้วยยาปฏิชีวนะ
ก็มาก็มาจากเนี่ยเหรอคะ?
ซึ่ง ใช่ ก็คือ
อืม
อ่า อาการที่สำคัญคือไข้สูงเนาะ สังเกตเวลาไข้สูงแล้วก็มีแผลพุพอง บางคนก็คือมีปอดอักเสบ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเชื้อเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย มันเข้าไประบบไหนมันก็จะอักเสบตรงนั้น
อืม
ถ้าเกิดว่ามาจากการสัมผัส อ่า โดยตรง สมมุติว่า อ่า ชาวบ้าน อ่า พูดถึงเกษตรกร ถ้าเขาลงนา
อืม
พี่จอยเห็นส่วนใหญ่ไหม เกษตรกรบ้านเราไม่ได้ใส่บูทเหมือนฝรั่งนะ
ใส่บูตไม่ได้มันลุยไม่ได้
ไม่ได้ลง ลงลงตมไม่ได้ <chuckles>
ใช่ มันไม่สามารถเดินได้ ต้องใช้คำนี้อืม
ใช่ ดำนา ไถนา
ค่ะ
คืออะไรที่ต้องลุยโคลนก็คือถอดลุย
ต้องอยู่กับดินเลย
แล้วมีหนาม มีเปลือกหอย
อื
มีอะไรที่มันจะทำให้ร่างกายมีแผล
ม เกิด ค่ะ
เข้าได้โดยตรง
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดการอักเสบ ก็จะคิดว่า โอ๊ย เดี๋ยวก็คงหายเป็นเรื่องธรรมดา
จริง เชื่อว่าเกือบ ร้อย ทั้ง ร้อย ไม่ต้องใคร เราเหมือนกันเป็นแผลอาเออ
ใช่นิดเดียว
นิดเดียว ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายได้
นิดเดียว ใช่ แต่คราวนี้พอเชื้อมันเข้าไปเนี่ย มันทำให้เกิด อ่า เป็นหนอง
อืม
คราวนี้ต้องสังเกตเลยว่าถ้ามี มีหนองแล้วมีไข้สูงแสดงว่าเป็น
ค่ะ
เขาเรียกอาการเฉียบพลัน ก็คือระยะฟักตัวของโรคนี้เนี่ยจะประมาณ
อ๋อ
หนึ่ง วันก็มี
เร็วขนาดนั้นเลย
หนึ่งวันถึง ยี่สิบเอ็ด วัน หรืออาจจะหลายปีก็ได้
อืม
ถ้า ถ้าคนที่ร่างกายแข็งแรงมันอาจจะแฝงอยู่ แต่มันไม่ได้หายไปไหน
อยู่ที่ภูมิต้านทานของแต่ละคนด้วย
อยู่ที่ภูมิต้านทานของแต่ละคน ใช่ แต่โดยเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็คือเวลาเจอ มันมักจะเจอจากการสัมผัส เพราะฉะนั้นอาการมันจะเร็ว ก็จะอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วัน แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ เก้า วัน
ก็คือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยยิ่งน่าห่วงที่สุดเพราะว่าคุณได้สัมผัสเต็ม
ถูกค่ะ
ๆ ยิ่งทำนาเนาะ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอเค
นะคะ
แล้วก็ อ่า ส่วนหนึ่งก็คืออยากให้เฝ้าระวัง ส่วน ส่วนใหญ่ถ้าเรา ถ้าเราเจอ อ่า เชื้อนะคะ เรามีแผลฝีหนอง เราอาจจะมองว่ามันธรรมดาเนาะ มัน มัน มันมีตุ่มหนอง อาจจะมองว่า อุ๊ย เขาเรียกอะไรนะ เด็กภูมิไม่ดีอ่า
ค่ะ
ผิวหนังไม่ดี
น้ำเหลืองเสียอืม
น้ำอ๋อใช่ๆ น้ำเหลืองเสีย น้ำเหลืองไม่ดี ภาษาชาวบ้านแต่ถ้าเกิดว่ามีหนองแล้ว
ค่ะ
อ่า หลายวัน แล้วรู้สึกว่ามันจะขนาดใหญ่ขึ้น ประกอบกับการมีไข้สูง
แล้วตัวเองไปสัมผัสดินด้วยอืม
ปวดเมื่อยใช่แล้วก็บวกกับประวัติการได้ไปลุยน้ำลุยโคลนมารีบไปหาหมอเลย
เพราะฉะนั้นต้องสังเกตอาการตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ อืม แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เมื่อกี้บอกว่ามีผู้ป่วยอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย คนในปีนี้นะ
ค่ะ
อ่า ของประเทศไทย เสียชีวิตไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน
<gasps> คือมีคนตาย เอาง่ายๆ
ตาย ตายแล้วก็ส่วนใหญ่คือเป็นผู้สูงอายุ
โอ้โฮ ทำไมเอ่อ
แล้วก็ผู้ชายมากกว่าผู้หญิงด้วย
น พอ พอเราคิดว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นผู้สูงอายุ เพราะอะไรคะ?
เขาจะมีภูมิต้านทานต่ำแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะการไม่ค่อยป้องกันตัว
อ๋อ
เพราะว่าจะเป็นธรรมชาติเป็นความชิน แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มผู้ชายสูงวัย
อืม
อ่า อายุหก ส่วนใหญ่ หกสิบ ขึ้น
อืม
ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ชิน ๆ กับธรรมชาติ
รุ่นวัยเก่าที่แบบว่าไม่
เก๋าเก๋า
ก็ฉันก็อยู่มาขนาดนี้ก็ทำ
ใช
เค่ยทำวิถีชีวิตแบบนี้
ถูกต้องค่ะ
ก็คือจะ จะ ถ ถ้าย้อนกลับไปอาจจะเป็นความโชคดีที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้เจ็บป่วย ด้วย ด้วยร่างกายแข็งแรงด้วยไหมแต่พอร่างกายแบบว่าสูงอายุมากขึ้น
ใช่ๆ ถูกต้องค่ะ
ภูมิต้านทานลดลง อย่างเราเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า จากที่ไม่เคยเป็น จากที่ไม่เคยแพ้ที่เราเคยคุย พออายุเยอะมากขึ้น
ใช่
แพ้เฉย อย่างเงี้ย อืมก็คือมาจากตรงนี้ด้วย
ใช่ ใช่ แล้วส่วนหนึ่งถ้าบางคนเป็นแผลฝีหนองนิด ๆ หน่อย ๆ ก็จะแกะเองรักษาเอง
ค่ะ
แล้ว แล้วยิ่งเคยมี คือ เราเคยได้ยินเนาะ เคยได้ยินไหมว่าสูตรเอายา ยาแก้อักเสบ
โรย
มาแกะโรยที่แผล
โอ๊ย พูดนี้แบบว่าบางคน
แต่คือยากิน
อืม บางคนนี่นึกถึงบอกฉันเลยยกมือ รีบยกมือ อย่างไว ฉันเลย ฉันเคยทำ
ใช
มัน่ช่วยกันได้ไหม เออ พี่อยากจะรู้
มัน มันไม่ได้ทำให้เชื้อตาย คือคืออาจจะมีบางส่วนตายไหม
อ๋อ
อาจจะมีแต่ว่ามันไม่ได้
อืม
มันไม่ได้ผลโดยตรง และที่สำคัญคือมันจะทำให้เชื้อดื้อยา
อืม โอ้ เหรอคะ?
อันเนี้ยคือสิ่งที่น่ากลัวกว่า ทำไมถึงบอกว่า อ่า ปัจจุบันนี้กระทรวงสาธารณสุขมาบอกว่า ใช้ยาปฏิชีวนะเท่าที่จำเป็น แล้วก็ให้ถูกวิธี สมมุติว่าเราได้รับเชื้อเข้าไป เชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันสามารถที่จะรักษาให้หายได้ด้วยยาปฏิชีวนะ
ค่ะ
มันจะฆ่าเชื้อแล้วมันหยุดได้
อืม
มันจะหยุดการเจ็บป่วย แต่บางคน แล้วก็จะไม่ ส่วนใหญ่เลยเนาะ กินยาพอดีขึ้นหยุด แล้วปริมาณมันไม่ได้ เพราะมันเชื้อ เชื้อตัวนั้นกับตัวยา มันอาจจะมีฤทธิ์ มีฤทธิ์ลด ลดฤทธิ์ของเชื้อโรคได้บ้าง ทำให้เหมือนอาการดีขึ้น แต่มันไม่ได้รักษาโดยตรง แล้วเชื้อมันก็จะมี
อืม
อ่า ภาวะการปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อสู้กับเชื้อโรค เออ สู้กับยา หมายถึงว่าดื้อ
เหมือนกับรับยาไปแค่ทำให้สลบหรืออ่อนแรงไปชั่วขณะซึ่งฉันยังไม่ตายนะแต่พอหมดฤทธิ์ยาแล้วฉันกลับฮึกเหิมขึ้นมา
ใช่แล้วฉันก็สู้ ถูก
หรือฉันสามารถเอายาตรงนั้น โอ้โฮมายิ่งแข็งแรงกว่าเดิม
อา ถูก พอ พอได้ยาอีกทีก็
นี่คือ นี่คือความน่ากลัวใช่ไหม
ไม่มีผล ถูกต้องค่ะ
ซึ่งจะบอกว่าหลายคนเป็น และก่อนหน้าเนี้ยบางทีอะเราคน ยอมรับยกมือเลยค่ะว่า เราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นว่า อ๋อ พอรู้สึกอันเนี้ย อืม <tsk> เจ็บคอ เอ๊ะ อักเสบ
ยาแก้อักเสบ
กินยาแก้อักเสบไว้ก่อน แต่พอหลัง ๆ ที่แบบรัฐบาลเอง หรือว่าสาธารณสุขเองมีรณรงค์เรื่องเนี้ย
ใช่ค่ะ
ทำให้เห็นว่ามันน่ากลัว ซึ่งน่ากลัวจริง ๆ
ใช่ คำว่าดื้อยามัน มันไม่ได้หมายความว่าเชื้อโรคมันดื้อ
ค่ะ
แต่ หมายถึงว่ายาอะไรก็มารักษาไม่หายแล้ว
อืม อื
พี่จอยลองนึกถึงสิว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้า
ม นั่นน่ะสิ
ยาอะไรก็เอาไม่อยู่แล้ว
อืม
มันแย่ มัน มัน มันยิ่งหนักเลย
เพราะฉะนั้นการกิน การกินยาปฏิชีวนะควรจะกินถึงให้รู้สึกว่าอาการดีขึ้นแล้ว ก็ยังต้องกินต่อจนหมดถูกไหม?
ใช่ แล้ว แล้วคำว่าจนหมดเนี่ย คือปริมาณแค่ไหน
นั่นสิ
มันต้อง มันต้องถูกวินิจฉัยด้วยผู้เชี่ยวชาญ หรือแพทย์หรือเภสัชกร
อืม
อย่างน้อยถ้าเป็นโรคพื้นฐาน อ่า แบคทีเรีย ไข้ไอเจ็บคอมีอาการแบบนี้ เขาจะ เขาจะบอกได้ว่า ไอมีเสมหะเนี่ย เสมหะสีอะไร
อ๋อ
ทำ อ่า ต้องฝากสื่อสารไปนะว่า อย่ารำคาญเจ้าหน้าที่เวลาเขาถามเยอะนะคะ
เออ บางคน ใช่ บางที เออ พี่ก็เคยสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมต้องมี มีผลด้วยเหรอ สีว่าสีจะแตกต่างกันแบบไหนยังไง
ถูกต้องค่ะอ่า ขออนุญาตมีโอกาสได้อธิบายด้วยเลย
สมมุติเป็นคนไข้ค่ะคุณหมอซักมาเลยค่ะ
อ่า
โอ๊ย วันนี้รู้สึกเจ็บคอมาก
อ่า เจ็บคอเป็นยังไงคะ ไอไหม
ก็รู้สึกเจ็บแล้วมี มีไอด้วยค่ะมีไอด้วย
ไอมีเสมหะไหมคะ
มีเสมหะด้วยค่ะ
อ่า สั่ง มีน้ำมูกไหมคะ
น้ำมูกก็มีค่ะ
ค่ะ อ่า สีอะไรคะ
น้ำมูกจะออกเป็นสีขาวขุ่น ๆ จะค่อนไปทางเหลืองค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นมาหลายวันหรือยังคะ
สัก สองสาม วันแล้วค่ะ
สักสองสาม วันแล้ว อ่า ลักษณะเสมหะมีแบบข้นหรือเหนียวหรือติดคอ
โอ้ เหนียวค่ะ เป็นก้อนเลยค่ะ
อ่าค่ะ อ่า ถ้าอย่างนี้ แล้ว แล้ว อ่า ถ้าอย่างนี้หมอจะขอดู อ้าปาก
อ
ช่วยอ้าปากหน่อืย
ม
ต้องดูว่า อ่า ในคออ่ะ มีลักษณะบวมแดงไหม หรือมีหนองไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีลักษณะแค่แดงๆ อาจจะไม่มีหนอง หรือ สาม วันอาจจะเป็นระยะเริ่มต้น แต่ถ้าหลังจากนั้นสมมุติว่าเป็นมาสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว
อืม
อาจจะมี อ่า ถ้า ถ้าสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย แล้วมีแผลมีหนองแสดงว่าติดเชื้อกลุ่มแบคทีเรีย แล้วเสมหะจะเปลี่ยนสี เพราะว่าถ้าแบคทีเรียพอมันมีแผลมีหนองปุ๊บเสมหะจะไม่ใช่ขาว
ค่ะ อืม
จะมีสีเหลืองหรือสีเขียวพวกนี้จะ
อ๋อ
จะแสดงเป็นลักษณะแสดงของการติดเชื้อแบคทีเรีย อันนี้
แสดงว่าอาอาการหนักแล้วใช่ไหมเนี่ย?
เขา เขาจะสั่งยา ก็คืออาจหนักหรือไม่หนัก มัน มันไม่ได้ว่า มันไม่ได้บอกว่าหนักหรือไม่หนักแต่มันบอกชนิดของเชื้อที่ติด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือวิธีการรักษาคือให้ยาปฏิชีวนะได้
อ๋อ อืม
แต่สมมุติว่าลักษณะบางคนที่มีเสมหะหรือน้ำมูกแค่ใสๆแล้วเป็นๆหายๆเป็นบ่อยเรื้อรังเป็นมานานแล้วแต่ว่าสีไม่เปลี่ยน
อืม ๆ อืม
แล้วก็เป็นปริมาณที่ออกเยอะๆไม่ได้ข้นเหนียว
ค่ะ
อาจจะเป็นลักษณะของการติดเชื้อไวรัส เดี๋ยวก็จะหายเองได้ อ่ะกลุ่มเชื้อ
ซึ่งมันแตกต่างกันใช่ไหม?
แตกต่างกันค่ะ แล้วก็หรือไม่ก็อาจจะมีสาเหตุอื่น
อืม
ต้องถามข้อมูลอื่นประกอบด้วยอย่างเช่น อ่า ไปโดนฝนมาไหม อากาศเปลี่ยนไหม อาจจะเป็นด้วยลักษณะของร่างกายเอง เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้รักษาด้วยยาปฏิชีวนะแต่อาจจะเป็นที่ว่าไป
อืม
support ในเรื่องของ อ่า ทำให้ร่างกายอบอุ่น กินน้ำอุ่นก็อาจจะหายแล้ว อะไรประมาณเนี้ย
อืมบางคน
ประมาณนั้น หรือหรือกินยาบรรเทาอาการ
บางคนไม่รู้ติดเชื้อจากแบคทีเรียกับไวรัสแตกต่างกัน บางทีไวรัสบางคนแค่ไปนอนพักผ่อน บางที คนนอนดึก อ๋อ มิน่ามีคุณหมอว่า ช่วงนี้นอนดึกหรือเปล่าคะ มีคำถามนี้เหมือนกันอ๋อ
ใช่มีคำถามใช่ เพราะมันจะบอกภาวะร่างกายที่ อ่า บวกกับเชื้อที่เข้ามา แล้วก็ อ่า พอ คราวนี้พอย้อนกลับมาที่ไข้ดินเนาะ
อืม
ไข้ดินเนี่ยมันเป็นกลุ่มเชื้อแบคทีเรียที่บอกอะ มันมียาปฏิชีวนะรักษาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีไข้สูง
ค่ะ
ปวดเมื่อยเนื้อตัวเนาะ มีไอเสมหะเจ็บหน้าอก บางคนถึงขั้น อ่า ไอแบบ ไอจนเจ็บ
อืม นึก
มีภาวะปอดอักเสบได้ด้วย แสดงว่าเชื้อแบคทีเรียตัวนั้นมันอาจจะเข้าไปในทางเดินหายใจแล้วมัน มันลงปอด
ลงปอด อืม
แล้ว แล้วลักษณะพิเศษที่อ้อมบอกเมื่อกี้ก็คือ มันทำให้เกิดลักษณะการอักเสบแบบแผลฝี แล้วฝีมันเกิดข้างในปอดอักเสบ
อืม ข้างนอกเราก็ว่าเจ็บแล้ว แล้วไปเกิดข้างใน
ใช่เขาถึงบอกว่าต้อง ต้องรีบสังเกตอาการ ถ้า ถ้าไข้สูงเกิน ห้า วันยังไงก็ไปหาหมอเหมือนที่เราเคยคุยกัน
อา ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วเขาก็จะให้ยาปฏิชีวนะ ถ้าเจอเร็วรักษาเร็วมันสามารถหายได้
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้พี่จอยก็เป็นแล้วนะ
ค่ะ
คือถ้าป่วยเนี่ยจะดูอาการตัวเองไม่เกินแค่วัน วันหรือสองวันเต็มที่แล้ว แต่ก่อนบางทียังปล่อยทนได้
ค่ะ
จะบอกว่าคนไทยที่ทนอดทนสูงมาก เป็นอะไรจะแบบยัง ยัง ยังไม่กินยา ยังไม่ แต่จะบอกว่าพี่จอยเนี่ยต้อง
ค่ะ
ต้องอย่างที่บอกว่าพออายุมากขึ้นเราจะรู้เลยว่าบางทีเป็น เราคิดว่าเป็นนิดเดียวเจ็บคออย่างเงี้ยปล่อยไว้แค่วันเดียว
ค่ะ
โอ้โห อีกวันนึงอาการหนัก แล้วพี่จอยก็เลยพยายามบอกตัวเองว่า พยายามเอาตัวเองไปหาคุณหมอเถอะ เพื่อ เพราะพอหนักแล้วเนี่ยรักษายาวเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ ซึ่ง
ใช่
น่าเบื่อมาก
ใช่
นะคะ แล้วทรมานมากด้วย
แล้ว ค่ะ แล้ว แล้วพอพูดแบบนี้มันไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะให้ อยากจะให้คนไทยหลั่งไหลไปหาหมออย่างเดียวนะแต่ว่าสิ่งที่อยากให้รู้ก็คือสังเกตอาการเบื้องต้น
อืมๆใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนมีความรู้ในการประเมินอาการตนเองเบื้องต้นว่าลักษณะการเจ็บป่วยแบบนี้มันเกิดจากอะไรได้บ้าง
อืม ค่ะ
ก็คือถ้า ถ้าอยู่ดีๆมีอาการไข้ ไข้ปวดบวมแดงแสดงว่ามันมีการอักเสบอย่างใดอย่างหนึ่ง
อื
จะอักเสบจากอะไรต้องดูอีกทีนึงอาการอื่นตามมา
ม ค่ะ
สมมุติว่าเราอยู่ดีๆกล้ามเนื้อมันแดงมันหรือมันปวด แสดงว่าข้างในมันต้องมีการ
อักเสบเกิดอืม
บาดเจ็บหรืออักเสบประมาณนี้
ค่ะ
แล้วคราวนี้ คราวนี้การอักเสบก็ต้องดูว่ามันเกิดจากอะไรต่อมา แล้วมีอาการ อ่า โดยทั่วไปยังไงบ้าง พอมีไข้ ภาวะไข้คือการที่ร่างกาย อ่า กำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างที่เข้าไป
อ๋อ
มีผลกับร่างกาย ทำให้เกิดภาวะไข้ขึ้น
ค่ะ
เนี่ยเราก็จะสังเกตได้ว่าประมาณนี้ถ้าไข้มันต้องมีติดเชื้ออะไรสักอย่าง
อ๋อ เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้อาการของร่างกาย
ใช
แล้วเขาถึงคุณหมอว่าให้สังเกตอาการ
่
อย่างไข้ดินเหมือนกันก็ต้องสังเกต แล้วอย่างเงี้ยค่ะ อาการรู้กันแล้วว่ามีไข้สูงเฉียบพลัน ไอมีเสมหะ ถ้าเกิดว่ามีแผลก็สังเกตแผลตัวเองหน่อย
ค่ะ ใช่
นะคะ
ถ้า ถ้ามันเริ่มบวมผิดปกติแล้วแบบเยอะๆ ต้องไปหาหมอ แล้ว แล้วอย่าบ่งเองนะคะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เพราะว่าเพราะว่าการบ่งเอาหนองบางจุดออกเอง
อืม
แล้วไม่ได้ทำความสะอาด ไม่ได้เชื้อไม่ได้หมดไป แค่ แค่ยุบลงอาจจะเป็นยุบลงแต่ว่าเชื้อก็ยังอยู่
ค่ะ อา นะคะเดี๋ยว
ต้องรักษาให้ถูกวิธีค่ะ ไม่งั้นก็ไม่หาย
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะ เราต้องระมัดระวัง แล้วการป้องกันล่ะ
ค่ะ
บางคนบอกว่า แหม อาการเห็นแล้วน่ากลัวเหลือเกิน
อือฮึ
เราจะป้องกันได้ยังไง?
การป้องกันก็คือ ก็ปิดการสัมผัส ช่องทางการสัมผัสการรับเชื้อ เมื่อกี้บอกว่ามาจากการสัมผัส
อืม
ดินน้ำ
ค่ะ
เวลาลุยน้ำ ลุยดินที่จะต้องไปขุดดินดายหญ้า หรือทำอะไรที่สัมผัสดินโดยตรง ต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันด้วย อย่างเช่น ใส่รองเท้าบูต
ค่ะ
นะคะ หรือไม่ก็ถ้าจะต้องโกยดิน บางคนอยากชอบปลูกต้นไม้
อา
ขุดดินดายหญ้า
ค่ะ
สวมถุงมือสักนิดหนึ่ง แล้วก็อย่าไปลุยจนแบบ แล้วถ้าเกิดว่ามีแผลขีดข่วน
ค่ะ
ก็คือล้างออกให้สะอาด แล้วก็ทำแผลให้เรียบร้อยสักนิดหนึ่ง
อืม
ก็คือระมัดระวังอะ
ก็คือป้องกันช่องทางที่จะ เชื้อโรคจะสามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้
ใช่แล้วแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดมีฝนตกมา น้ำหลาก
ค่ะ
น้ำที่หลากมาโดยเฉพาะ ถ้า ถ้าตามทุ่งมันก็อีกส่วนหนึ่งเนาะ เราจะเห็นว่าน้ำที่มา
ค่ะ อืม
หลากมาเนี่ย มันจะมีความสกปรกแล้วมีเชื้อโรคอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าลุยโดยตรง หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง แล้วก็ถ้าแหล่งน้ำธรรมชาติด้วยอีกส่วนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเกษตรกรไปตามท้องไร่ท้องนาแล้ว จะกินน้ำก็
ข
เอ่อ ระมัดระวังนิดหนึ่งเถอะ
ไม่ควรเถอะ เอาเอาอย่างงี้ดีกว่า
ไม่ควร
เพราะตอนเนี้ย โอ้โฮ ไม่รู้จะสารอะไรที่เขาใช้ทั้งปุ๋ยทั้งยา
มันมาทุกอย่าง ใช่
นะคะ อันนี้ขอเลยว่าถึงจะอร่อยแค่ไหน
ใช่ๆ
มันไม่ได้นึกย้อนไปเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่
ใช่ธรรมชาติเราไม่บริสุทธิ์เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืม ใช่
ประมาณนั้น
ค่ะขนาดน้ำฝนกินไม่ได้ อา คิดอย่างเงี้ย
ใช่
น้ำฝนเรายังกินไม่ได้แล้วเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องหลีกเลี่ยงกันไปนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา
อืม
การรักษานี่ยุ่งยากหรือว่ายังไง?
จริง จริง ๆ แล้วไม่ยุ่งยาก ถ้าตรวจเจอแล้วก็ให้ประวัติได้เร็ว
ค่ะ
นะคะ แพทย์ก็จะให้ยาปฏิชีวนะ แต่คราวเนี้ยยาปฏิชีวนะ ถ้าเกิดว่าอาการมันจะรุนแรงอะ ก็คือเขาจะให้ยาฉีดก่อน แล้วก็ต่อเนื่องด้วยยากิน ซึ่งอย่างที่บอกยาปฏิชีวนะมันจะมีระยะเวลาของมันต้องกินให้ครบโดส ต้องรักษาให้ครบโดสเพื่อป้องกันการดื้อยาค่ะ
อืม
ก็จะหายได้
นะคะ อา แล้วก็ฝากเอาไว้ด้วย โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่บอกตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ก็เป็น สว
สว
นะคะ รุ่นวัยเก่านี่แหละค่ะ เอ่อ ท่านไม่เคย อาจจะไม่เคยติดเชื้อมาตอนวัยหนุ่มที่ก็เคยทำอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง
แต่ตอนนี้อายุเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะก็ระมัดระวังนิดหนึ่ง แล้วสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยน
อืม
อืม มันอาจจะไม่เหมือนเดิมกับที่พฤติกรรมที่เคยทำมาแล้วไม่เป็นอะไร ถึงวันนี้อาจจะมี
ค่ะ ค่ะ ในโซนภาคตะวันออกของเรายังไม่มีพบการติดเชื้อใช่ไหมคะ
มีค่ะ
อ๋อมีแล้วอืม
มีค่ะ สระแก้วก็มีค่ะ
ค่ะ
ยังพบประปรายอำเภอละคน สอง คนสาม คน
อืม
มีเหมือนกัน แล้วส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ามีประวัติไปขุดดิน หรือ ซึ่งพอคำว่าขุดดินเราบอกไม่ได้ว่า ดินตรงไหนที่มันมีเชื้อ
อ๋อ
มันก็จะเฉพาะเจาะจงไม่ได้ เพียงแต่ว่าปริมาณเชื้อมันก็อยู่ทั่วไป
ค่ะ
อืมเป็นจังหวะที่จะรับเข้าโดยตรง
อา เพราะฉะ อืม
มากพอ มากกว่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำกันได้คือป้องกันนี่แหละค่ะ
ก็อย่าลุยมากนัก
ใช่นะคะ จริงๆนอกจากโรคไข้ดินยังมีอีกหลายโรคนะที่มากับดิน
<chuckles> ใช
อย่างที่น้อ่งอ้อมบอกว่า โอ้โฮ เยอะสารพัดสิ่ง
ถูกต้องค่ะ
นึกสภาพว่าเราไม่รู้ว่าอะไรแบบที่กว่าจะมาเป็นดินเนี่ย อะไรทับถมกันมาเชื้อโรคตรงนั้นมาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
ใช่ค่ะ อะฮะ แล้วก็อีก
นะคะ
อีกอันหนึ่งนิดหนึ่ง ก็คือ พอน้ำฝนน้ำหลากเล่นน้ำ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้น้ำหลาก เด็กหลายคนก็อาจจะไปเล่นน้ำที่มันหลากมา
อืม
หรือ อ่า บ้านเรามีตรงไหนคะ ธารน้ำไหลบ้านนา
ค่ะ
ที่มาจากคลองพระสะทึงที่ อ่า เลื่อนยาวลงมา
ไหลกันมาเรื่อยตามคลองเนี่ยค่ะ
ไหลมาเรื่อย บางทีใส ๆ มันก็อาจจะไม่ ไม่ได้บอกว่าปลอดภัย เคยมีข้อมูลเหมือนกันว่า ที่ผู้ป่วยให้ประวัติว่าไปเล่นน้ำมา อาจจะมีการสำลัก ซึ่งเราก็บอกไม่ได้หรอกว่า อัน อันนี้พูดไม่ได้ไปตีตรานะคะว่า
ค่ะๆอืม
ว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัย
ทุกที่ เอางี้ดีกว่าเราเราก็ไม่รู้อืม
แต่คือน้ำมันมาทุกที่อยู่แล้วค่ะมี
ค่ะ
มี
อืม นะคะ
เล่นน้ำแล้วสำลัก
เพราะบางคนน่ะเชื่อว่า แหม เห็นน้ำใสสะอาดไว้ก่อน อันนี้ก็เคย เคย เคยเจอเหมือนกันนะ บางคนที่บอกว่าใช้
ค่ะ
เอ่อ ดื่มน้ำก็เพราะน้ำใสนี่แหละ แต่ท่านรู้หรือไม่เขาเคยเอามาส่องใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้โฮ เชื้อโรคอยู่ในนั้นสารพัดเลยทีเดียวนะคะ
อือฮึ
แหม เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ด้วย
ค่ะ
วันนี้มานี่คือด้วยความห่วงใยล้วนๆนะคะ กับโรคไข้ดินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้เรารู้จักแล้ว แล้วก็จะได้ป้องกันกันไว้ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกบ้านเรานี่ก็
มีอยู่มี
มีการ มีผู้ป่วยนะมีผู้ป่วย
มีทุกอำเภอ
เออมีผู้อำเภอสระแก้วก็มีทุกอำเภอด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากกันเอาไว้สังเกตตัวเองสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีอาการ
ค่ะ
เอ่อ อย่า อย่าเพิ่งไปรักษา อาจจะรักษาตัวเองเบื้องต้น ยังจำกันได้นะ นักเรียนยังจำได้นะคุณครูอ้อม
ค่ะ
คุณหมออ้อมบอกว่า เบื้องต้นอาการแรกสิ่งที่เราเวลาเราป่วยเนี่ย ขอให้เป็นเริ่มต้นที่พาราเซตามอล
พาราเซตามอลก่อนนะคะ
นะคะเพื่อ เพื่อที่จะได้ปลอดภัยและสังเกตอาการตัวเองกันเอาไว้ด้วย
ใช่แต่แต่อย่ากินเรื้อรังจนติดต่อกันเกิน เจ็ด วันนะคะ
นะ บางคนไม่รู้ว่า
มีมีผลต่อตับอีกนะคะ
ถูกต้องค่ะ พาราก็ไม่ใช่กินได้ทุกวันเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ น้องอ้อมคุณชุติยาบุญพงษ์ไพศาลที่นำเรื่องราวดีๆความห่วงใยมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดในรายการเอาดีเข้าตัวนะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้ระมัดระวังนะคะ จะนำสิ่งใดเข้าสู่ตัวของเรานั้นก็ต้องคิดกันให้ดีๆว่าสิ่งนั้นปลอดภัยกับตัวเราหรือไม่ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ